กล่าวสวัสดีคนที่เข้ามาดูทุกคนเลยครับ วันนี้เราจะมาสรุปอัปเดตเอ่อครั้งที่สองกันนะครับ ความลับทั้งหมดของเกมอัปเดตนี้นะครับ ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะ ก็จะมีนะเจ้าทะเลแน่นอน ซึ่งอัปเดตที่แล้วเราก็ไม่ค่อยได้อธิบายอะไรมากมาย เพราะตอนนั้นรีบนะ คลิปนี้นะครับก็จะอธิบายนะ ว่าเจ้าทะเลนั้นมันมีอะไรมั่งของ drop อะไรมั่งนะครับ รวมถึงผลปีศาจด้วยซึ่งเราได้มาแล้วไหนโชว์ซิใครได้ผลปีศาจมาตรงนี้ซิไหนโชว์ดิโชว์ให้เด็กมันดู นี่ไง มานี้นะครับ แล้วก็มีของ drop ต่างๆเลยอย่างชุดเกราะนี่อย่างของผมเลย เท่สุดละสีส้มนะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงอีเวนต์ของสายอีสเตอร์นะครับ วันนี้เราจะมาพูดรวมกันเลยในคลิปนี้ก็จะมีเจ้าทะเลนะครับก็กระต่ายอีสเตอร์ แล้วผลปีศาจนะครับสามหัวข้อเลยโอเคครับ เราจะมาดูหัวข้อแรกกันเลยเออนี่นะครับ นี่จะเป็นที่เอออัญเชิญเจ้าเจ้าทะเลนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างได้ยากอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมโชคดีไงอ่ะรอเลยแหละเออเวลาเสกนะครับ มันจะเป็นแบบนี้เลย ใช้ได้กับตอนอยู่กลางทะเลนะครับ หรือว่าไว้ช่วยตีเรือก็ได้ นี่เลย มันจะออกมาเป็นแบบนี้เลย เออหลังจากออกมาแล้วนะครับ Sea Beast ก็จะทำให้สถานะแถวนี้หรือรอบข้างนี้ฝนตกนะครับ มีฟ้าผ่าด้วยเปล่าไม่รู้ โอ้ยแหลกๆอ่าแล้ว Sea Beast นะครับ ลืมบอกไป ถ้าสมมติว่าเราไปตีพวกเจ้าทะเลกลางทะเลนะครับ มันจะมีเลือดอยู่ที่หนึ่งหมื่นนะครับ แต่ว่าครั้งก่อนที่ผมบอกว่า หนึ่งพัน ไปเพราะว่าไอ้ที่ หนึ่งพัน คือค่าเอ่อมันคือเลือดของไอ้เจ้าตัว Sea Beast ตรงนี้นี่เอง นี่เลย หนึ่งพัน กว่านะของ drop นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า อย่างด้วยกันนะครับ ก็จะมีโอกาส drop ผลปีศาจซึ่งเป็นของ legend เกือบทั้งหมดนะครับ มีของ rare ชิ้นเดียวก็คือดาบนะ ส่วนดาบนั้นเอ่อเป็นดาบที่เหมือนเป็น skin นะครับ เหมือนดาบสกายบลูกับดาบของเอ่อดาบของริวเลยในใต้น้ำนะ นี่ครับ มันจะชื่อว่า Sea Beast คาตานะนะครับ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามันมันก็ค่อนข้างเท่เหมือนกันนะครับ เวลาสวมฮาคิก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นี่เท่ เท่ เท่สุดละฮ่าเครื่องฮาคิแล้วมีวงแหวนอะเราเท่จริงๆเลย ส่วนต่อไปของ drop ต่อไปนะครับ ก็จะนี่เลยนั่นเป็นที่เสกนะครับ เสกเอ่อ Sea Beast นะครับ หรือว่าเจ้าทะเลของเรานั่นเอง ก็จะมีนี่เลย โมเดลก็จะเป็นแบบนี้เลย จะมีรอบๆ มันจะเป็นเอ่อเจ้าเจ้าทะเลวนวนอยู่วงวนแหวนนี่นะครับ ก็เป็นสีแดงสีดำก็ว่าไป ซึ่งค่อนข้างยากโอกาส drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ดาบนี่ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ดาบซีดาบ Sea Beast อันนี้แค่ห้าเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันระดับ rare ไม่ได้หายากอะไรมาก มั้งนะ มั้งนะ โอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วแต่โชคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเอ่อชุดเกราะนะครับ กับแว่นตานะครับ ชุดเกราะก็จะมีทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะครับ หรือว่าห้าสีวะจำไม่ได้เหมือนกัน จะมีสีเขียว สีเหลืองนะครับ สีส้ม สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ตามนี้เลย นี่ครับ สีเขียว สีเหลืองนะครับ สีส้ม แล้วก็สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดง สีแดงไหนวะ นี่ครับ สีแดง จะคล้ายๆลิปโป้เลย ส่วนหน้ากากนี่ครับ ผมยังไม่ได้เลย แต่ผมจะฟาร์มไปเรื่อยๆนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่นะครับ ส่วนหน้ากากก็จะเป็นแบบนี้เลย หน้ากากนะครับ drop โอกาสระดับ Legendary เหมือนกันนะครับ แล้วก็ อ่าจะมีผลปีศาจนะครับ ซึ่งได้มาแล้วนะคือผลโกโรโกโรนะครับ คือตีเลยแล้วก็ได้อันนี้เลยผลโกโรโกโรเลยไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าได้นะครับ เพราะว่าโอกาสได้ยากเหมือนกันระดับ legend ใช่ไหมนั่นแหละประมาณนั้นนะครับ อะไรวะให้พูดอะไร
กุละพี่กุละกุละ
เออกูละกูละเออเออนั่นแหละคลิปที่แล้วก็ทับพูดผิดเออโกโลโกโลอีกแล้วกูส่วน stat นะฮะส่วน stat อ่ามันจะช่วย reduce damage นะครับ ถึงระดับเอ่อ สองหนึ่งบวกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ถึงห้า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ทุกๆเวลร้อยค่า maximum สูงสุดจะเพิ่มไป สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ของ stamina จะบวกสองแล้วก็จะเพิ่มเลือดให้อีก เจ็ดสิบห้า นะครับ ซึ่งมันเยอะมาก ส่วนเอ่อ เอ่อหน้ากากนะครับ ก็จะเหมือนมีสรรพคุณเหมือนเกราะเลย แต่แค่ว่ามันจะเปลี่ยนจากเวลร้อยมาเป็น เจ็ดสิบห้า แค่นั้นเอง อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ เออ ลืมบอกไปเลยที่เสกเจ้าทะเลนะครับ จะเสกได้ก็ต่อเมื่อเราเสกไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ต้องรอเวลาอีก สี่สิบห้า นาทีนะครับ ซึ่งค่อนข้างนานเลยทีเดียว ถึงจะเสกได้อีกครั้งหนึ่งครับ แนะนำเอาไว้ใช้เอ่อตีเรือไม่ก็ตีเจ้าทะเลดีกว่านะครับ เอามา พี วี พี พี่ผมว่าน่าจะรอนานเลยทีเดียวแต่ละครั้งที่จะเสกมานะ แต่ก็ได้นะครับ พี วี พี กลางทะเลก็ได้อยู่แล้วใครโดนอะไรตี ต่อไปนะครับ จะไปอีเวนต์กระต่ายอีสเตอร์กันนะฝนมันยังไม่หายตกสักทีนะ อีเวนต์เกาะอีสเตอร์นะครับ มาทางนี้เลยสำหรับใครที่ยังไม่รู้เกาะนะครับ มาทางนี้เลย นี่เลย หลังจากเรามาที่มารีฟอร์ดตรงนี้ได้แล้วนะครับ ไปทางทิศ S ยาวๆเลย หันมุมกล้องให้ถูกต้องนะ ไปทางทาง S นะครับ ตัวอักษร S แบบนี้ แล้วก็ตรงมาเลย ใครที่มีเรือก็ขับเรือมานะครับ ใครที่สามารถจะโปะได้ก็จะโปะมานะครับ แนะนำให้อ่ามีค่า stamina ที่ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ขึ้น หรือ ห้าร้อย ขึ้นนะครับ กระโดดมาได้เลย ถ้าคุณมีความสามารถเพียงพอ เอ้ย ถ้าคุณมีความทะเยอทะยานเพียงพอนะครับ นี่เลย เราให้แท็กซี่เราขับมาแบบนี้เลย ส่วน Event Easter นะครับ ก็จะมีแค่บอสกระต่ายที่โผล่ขึ้นมานะครับ ใช่แล้ว เราต้องตีบอสกระต่ายเหมือนกับเอ่ออีเวนต์ love love เลย อีเวนต์เอ่อวาเลนไทน์นะครับ คือหลังจากที่หมดอัปเดตนี้แล้วเขาก็จะหายไปนะ กระต่ายนะ แบบนี้เลย บอสกระต่ายก็จะเป็นแบบนี้เลย แบบนั้นเลย เดี๋ยวจะให้ดู footage ตอนสู้แล้วกันนะครับ ซึ่งตอนสู้ก็ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวครับสำหรับคนที่มีผลปีศาจนะครับ เน้นนะครับสำหรับคนที่มีผลปีศาจเท่านั้นนะครับ ส่วนสำหรับคนที่เออไม่มีผลปีศาจก็เออ สู้ๆนะครับ ผมเชื่อว่าสักวันผู้คนต้องมี ผลปีศาจเพราะเกมนี้มันหายากมาก และใครกดยิงก็ได้นะส่วนของ drop นะครับ จะมีอยู่สี่อย่างหรือห้าอย่างด้วยกันเนี่ยจำไม่ได้แล้ว แต่ว่ามันจะมีรูปร่างไข่แบบนี้เลย นี่เลย มันจะคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับ เวลาของ drop ออกมา มันจะออกมาเป็นไข่แบบนี้ มันจะขึ้นว่า mini egg นะครับ mini egg hunt อะไรอย่างเงี้ยแหละ มันจำไม่ได้เหมือนกัน นี่ครับ มันจะเป็นรูปร่างแบบนี้เลย เอ่อในแต่ละไข่ก็จะมีของที่เอ่อเป็นเอกลักษณ์ของมันนะครับ อย่างเช่นรูปร่างไข่แบบนี้ก็จะกลายเป็นค้อนนะครับ ค้อนตอนท้ายมา เดี๋ยวจะให้ทุกคนมาตรงนี้แล้วก็ เปิดไข่พร้อมกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมแอบเปิดไปแล้วแหละ มันจะเป็น แบบนี้เลย ไหนวะ นี่ครับ พอเปิดแล้วบางชิ้นมันก็จะได้เป็นของไว้ต่อสู้ หรือว่าเป็นของใส่ไข่ออกตีอยู่เนี่ย สู้มั่งหรือว่าเป็นของไว้ประดับใส่นะครับ อย่างเจแบบนี้เลย นี่เลย เป็นหูกระต่ายซึ่งไม่เข้าเลยนะ โอเคครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเราได้ของ drop เอ้ยเราเนอร์เลย สมมุตินะครับ ถ้าเราได้ของ drop มาอย่างนี้นะครับ ให้กดไปที่ inventory นะครับ มันจะมีเอ่อไข่โผล่ขึ้นมา ให้เรากด equip นะครับ มันก็จะมาอยู่ที่ช่องด้านล่างนี้เลย เอ่อ ด้านล่าง เอ่อ inventory นี้เลยครับ ของที่ใช้วันนี้ หรือว่าถ้าไม่พอก็นี่ดูข้างในตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรามาแล้วเราก็กดใช้นะครับ แล้วก็กดคลิกไปหนึ่งทีก็จะเปิดครับ นี่ครับ เวลาเปิดไข่ก็จะเป็นของออกมาแบบนี้เลย สว่างวิวแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นอ่าอย่างสมมติว่าไข่แบบที่นี้ก็จะกลายเป็นอ่าค้อนแบบนี้เลย ซึ่งมันหล่อเท่มาก น่ารักด้วย ซึ่งไม่เข้ากับชุดเกราะเลยนะ ส่วน skill นะครับ ก็จะมีอยู่แค่สอง skill ก็คือทุบพื้นแล้วก็ทุบรัวๆนะครับ เออสวย นั่นแหละแบบนี้เลย เนี่ยทุบรัวๆแบบนี้เลย สะใจแน่นอน นั่นแหละ ทุบต่อ เออ นั่นแหละ แขนอะไรกันมาเนี่ย <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ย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 อันว่านะครับ แล้วก็มีของ drop อื่นๆอีก อย่างเช่นลูกโป่งนะครับ hood แว่นตานะครับ อ่า ลอง ลองให้เจ้คนนี้นะครับ เอ่อ โมซ่า โมอาซ่า เอาสิ เอาของมาทั้งหมดเลย เอาของมาทั้งหมด นี่ครับ hood กระต่ายจะเป็นแบบนี้ ซึ่งรูปร่าง hood กระต่ายน่าจะเป็นไข่สีชมพูมั้งครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนนะ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ <laughs> โอเคครับ ต่อไปอันเมื่อกี้มีแว่นตานะครับ ซึ่งถอดหน้ากากก่อน เจ๊ถอดหน้ากากเออ แล้วก็มีวงแหวนอย่างนี้นะครับ หล่อเท่อย่างนี้นี่ครับ แว่นตาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็วงแหวนนะครับ ลูกโป่งอีกอย่างหนึ่ง ใช่ แบบนี้เลย แล้วก็ฮูดนะครับ ซึ่งเป็นของที่เอาไว้ตกแต่งธรรมดาครับ อย่างลูกโป่งก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนคล้ายๆสกายเปียครับ ถ้าสมมติว่าเราขึ้นไปที่สูงๆใช่ไหมครับ แล้วก็ล่อนลงแบบนี้เลย ล่อนอ่าล่อนลงแบบนี้เลยครับ แต่ว่ามันจะล่อนลงเร็วกว่านะ ถ้าจำถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อ่า ถ้าเปรียบเทียบกับล่อนลงธรรมดา ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ครับ ตกธรรมดานะ กับแบบลูกโป่งแบบนี้ ปุ๊บ ค่อยๆล่อน นี่แบบนี้ สกายเปีย ผมว่าสกายเปียมันก็โอเคอยู่นะ โอเค ต่อไปนะครับ จะเป็นการรีวิวนะ ผลโกโลโกโลนะ ซึ่งแม่งโคตรดีใจเลย พวกเรานะ หลังจากที่ drop จากตรงนี้เลยครับ ถ้าจำไม่ผิดนี่คือเราตี เอ่อ เจ้า เอ่อ ซีบีทหรือว่าเจ้า เจ้าทะเลนะครับ ตรงนี้เลย เออ ก็จะมีนี่นะครับ เอ่อ กุระฮิเอะ แล้วก็ซุเกะบาเรีย แล้วก็บอมนะครับ อ่า มีประมาณนี้เลยที่ drop ได้มานะครับ ส่วนน้ำแข็งเหรอ ผมให้คนนี้ไปแล้ว นี่เลย คนนี้ก็กินผลปีศาจผลน้ำแข็งไปเรียบร้อยแล้ว แม้ว่าเขาจะใช้ไม่ค่อยคล่องก็ตามเถอะ ไม่คิดจะเข้ากล้องเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย แค่เนี้ย อ้าว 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 โอเคนะครับ ส่วนของ อ่า ปาร์ตี้ เอ้ย ของ ของ อีเวนต์นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มาเรื่อยๆเลย เออ ใช่ครับ ยังมีของรีวิวอีกอันหนึ่งที่ยังไม่รีวิวนะ ก็คือนี่เลย เวลาหลังจากที่เราได้ไข่มานะครับ มันจะมีไอเทมบางชิ้นที่สามารถเรียก สัตว์เลี้ยงมาเป็นเพชรแบบนี้เลย bunny pet แบบนี้เลย นี่ครับ ก็จะเป็น skill แบบนี้ด้านข้างมาทางนี้เลยครับ กด E นะครับ เพื่อเป็นการเรียกตบมือแปะๆแบบนี้เลย นี่ครับ หลังจากที่ เราได้มานะครับ เราสามารถเรียกใช้งานมันได้อย่างเอ้ย ไอ้นี่นะครับ เวลาเรียกมามันก็จะมาเป็นแบบนี้เลย ก็มีชื่อของเราเป็นเจ้าของด้วย ซึ่ง เจได้มาแล้วสามตัวนะครับ นี่เลยเวลากดใช้งานนะครับ กด R นะครับ เป็นการเรียก target นะครับ ให้เดินมาทางนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ เออให้ Z นี่มา นี่เลย นี่นี่นี่แบบนี้เลย กด Z นะครับ แล้วมันก็จะไปตามมา อารมณ์คล้ายๆเหมือนเล่นเกม mobile เอ้ย MOBA ใน R ในคอมนะครับ แบบนี้เลย มันก็จะเดินตาม ส่วนกด R นะครับ จะเป็นการล็อก target นะครับ กระต่ายมันก็จะเดินไปตีมันเลย อ่า ใครก็ได้ออกตีคนหนึ่งสิ เดี๋ยวกดเรียกกัน นี่ครับ เวลากด R มันก็จะล็อก target เนี่ย มันจะมีสีแดงปึ๊บขึ้นมาตรงนี้ มันก็จะมาโจมตีทันที มาแล้วครับ กระต่ายผม นี่เลย นี่ครับ มันก็จะตีให้จนกว่าเขาจะตายครับ เนี่ยมันจะติดตามไปเรื่อยๆเลยพันนั้นเลย แต่ถ้าสมมติว่าคุณต้องการเรียกกลับมาคุณกด Z เอ้ย กด X ครับ มันก็จะวาร์ปมาที่ตัวเราทันที นี่ครับ ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับ skill เอ่อ summon summoner นะครับ mini bunny summoner นะครับ เอาไว้เป็นสายเอ่อเป็นสาย summoner นะครับ หรือว่าใช้ลูกน้องต่อสู้นั่นเอง ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้อัพค่าไหนแล้วเพิ่มเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาเป็นว่าของอีเวนต์เอ่อกระต่ายก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับกระต่ายอีสเตอร์ในเกม Grand Piece นะครับ ต่อไปเราจะให้ดูเอ่อผลปีศาจนะครับ showcase ผลปีศาจแล้วก็รีวิวผลปีศาจของเอ่อกุระกุระนะครับ ผมไม่พูดผิดแล้วโกโลโกโลนะ ไม่ใช่นะ น่าอายนะ <laughs> ไม่เอาแล้วนะ โอเคครับ และนี่นะครับก็คือรหัสของน้องที่ได้กินเอ่อผลกุระกุระเข้าไปนะครับ หรือผลสั่นสะเทือนของเรานั่นเอง ส่วน skill นะครับของผลกุระกุระก็จะมีประมาณนี้เลยครับ มีทั้งหมดห้า skill ด้วยกันนะครับนะครับ อ่ะแล้วข้างล่างข้างล่างทำรายการขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นเอาไปขึ้นไป เออ ยิงจะลงมานี่ นั่นแหละ เออ นี่ครับ skill แรกครับ skill E นะครับ จะเป็นการง้างหมัดอย่างนี้นะครับ แล้วปล่อยคลื่นออกไปเป็นวงกลม ปั๊บแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งโคตรเท่นะครับ ไว้สำหรับ พี วี พี โดยเฉพาะเลยนะครับ หรือว่าตีเจ้าทะเลแต่ไม่แนะนำตีเจ้าทะเลนะครับ ตกน้ำบ่อยมาก นี่นะครับ skill E ชาร์จนะครับ แล้วก็ปล่อยปั๊บแบบนี้เลย ซึ่งเขาทำออกมาได้สวยมากเลยครับ ต่อไปนะครับ skill come at me เอ่อ skill R ใช่ไหมน่าจะเป็น skill จับนะครับ แล้วก็ทุ่มอย่างนี้เลยทำไมอ๋อ skill counter ครับ come at me come อะไรเนี่ย come come at me นะครับ เป็น skill counter นะครับ จะทำท่า pose สุดหล่อเท่แล้วรอให้ศัตรูนั้นตีเข้ามาจะเคาน์เตอร์กลับนะครับ นับหนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสามปึ๊บ แบบนี้เลยครับ จะวาร์ปมาข้างหลังแล้วก็ทุบลงแบบนี้เลย เอาใหม่นะครับ ดูอีกรอบนะครับ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม นี่นะครับ จะวาร์ปไปข้างหลังแล้วก็ทุบลงหัวแบบนี้เลย ต่อไปนะครับ อ่าชื่อ skill ว่า Head Crusher นะครับ จะเป็นท่าอะไรวะ น่าจะเป็นท่าจับหรือเปล่า ท่าจับแน่ๆ เออ ใช่จริงๆด้วย จะเป็นการจับศัตรูนะครับ แล้วก็กระทืบแบบนี้ครับ ครั้งที่สองครับ ครั้งที่สามครับ โอ้โห ท่านี้เท่จริงๆ แล้วทำไมเอฟเฟกต์มันกลางอากาศแบบนี้วะ ดูใหม่อีกครั้งนะครับ skill Head Crusher นะครับ การจับแบบนี้ ปึ๊บ แล้วก็ทุ่มลงพื้นครับ ครั้งที่หนึ่งครับ ครั้งที่สองครับ ครั้งที่สามครับ โคตรเท่เลยนะ เท่มากๆ โอเคครับ ต่อไป skill ที่ สี่กันนะครับ ท่า X นะ Blade Crasher นะครับ จะเป็นการค้างแบบนี้เลย skill นี้ใหญ่มากบอกเลย โดนลุมน่าจะสู้ไหว เหมือนจะไม่โดน cancel skill ด้วยนะครับ ตอนที่ใช้อยู่ มีคนตีมาแล้วก็ไม่เป็นไร ชูมือขึ้นแล้วหมุนๆนะครับแบบนี้เลยครับ ซึ่ง skill มันกว้างมากเลยนะครับ พอๆกับสนามนี้เลย แรงมากชูมือขึ้นแล้วหมุนๆนะครับท่านี้ตั้งชื่อให้ไหมไม่ใช่ Bar Crasher นะ เป็นชูมือขึ้นแล้วหมุนๆนะครับ แล้วใครมันปั่นจักรยานอะไรตรงนั้นเล่นกันนะออกไป มันเข้าเฟรมแก่ นี่ เฮ้ยเอ้ยเออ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 นั่นแหละ โอเคครับ ชูมือขึ้นครับ แล้วก็หมุนหมุนนะครับ นี่หมุน หมุน แบบนี้เลย อ่า ลองโกโจลองตีพี่ดิ อ่า ในระหว่างที่โดนตีนะครับ จะไม่ cancel animation นะครับ นี่ครับ ยังสามารถใช้ skill ได้อยู่ นี่นะครับ มันก็จะทำลายลงไปแบบนี้เลย อ่า ซึ่งท่านี้โหดมากเลยนะครับ ตอนที่สู้กับหนวดขาวนี่คือโดนท่านี้ทีเดียว ตายครับ งอมครับผม ส่วนท่าสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวรอ เอ่อ ตุ๊กตุนเรา ตื่นก่อนนะครับ อันนี้มานี่ <laughs> กดค้าง damage จะสามร้อยสี่สิบไม่ค้างคือหนึ่งร้อยสิบสี่มั้ง เออ ตามนี้นะครับ นี่นะ อันนี้คือไม่ค้างนะครับ เดี๋ยวดูไม่นะครับ เดี๋ยวจะ replay ให้ทุกช็อตเลยนะครับ ตอนที่ใช้ skill อันนี้คือไม่ค้างนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ โอ้ย มองตาทันนะเว้ยหนึ่งหนึ่งร้อยสิบเอ็ดหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ มันตัวคล้ายๆกันเมื่อกี้นี้คือไม่ค้างนะครับ damage ไปที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อันนี้คือค้างนะครับ เฮ้ย fuck นี่นะครับ ลองดูดีๆนะครับ ดู damage ดีๆนะ ดูเขาครึ่งหลอดอยู่นะ ดูว่าจะล้มไหม ค้างสุดยังวะ นี่สุดแหละอ่ะทุกคนดูนะ สามร้อยสามสิบเอ็ดครับ ล้มนะครับ แรงมากนะครับ ท่านี้ชาร์จไว้ เอาไว้ลงดันดีมากเลยนะครับ ผล เอ้ย ท่านี้ โอ้โห ส่วนท่าสุดท้ายนะครับ ใครได้มาฮิวหน่อยดิ ผลฟินิกมาฮิวดิ ต่อไปนะครับ เป็นผล เอ้ย เป็นท่าสุดท้าย เออ เป็นท่าสุดท้ายนะครับ ของ อ่า ผลปีศาจ อ่า โกโลโกโล เอ้ย กุลากุลานะครับ ดูนะครับ เป็นท่าฟรีนะครับ เป็นการง้างแบบนี้ครับ เป็นท่าเบ่งขี้นะครับ เออ โกโลโกโล เอาละครับ แล้วเราก็จะพ่นแสงออกไป ออกไปชิว ออกไป มันจะเอามาอีก แบบนี้เลยครับ ทำให้ศัตรูติด stun แป๊บหนึ่งครับ และผลที่ตามมาก็คือสึนามิครับผม ซึ่งท่านี้แรงมาก แรงขนาดไหนดูครับ นี่ครับเกาะแตกเลย ล้มมาแล้วครับสไลเดอร์ไปนู่นละ ท่านี้ค่อนข้างแรงมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู skill C อีกครั้งนะครับ ดู damage ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวให้ดูมันจะมีเอ่อจะเป็น damage สองรอบนะครับก็คือรอบแรก ที่ทำให้แผ่นดินไหว รอบสองก็จะทำให้เป็นสึนามิ เจ็ดห้าแปดห้าร้อยห้าสิบ damage มั้ง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวดูใหม่นะครับ อันนี้ damage แรกนะครับ ปึ้ม ห้าสิบเก้านะครับ หรือเท่าไหร่ไม่รู้ดูไม่ทัน แล้ว damage ต่อไปก็เป็นสึนามินะครับ เนอร์เลย ห้าสิบเก้าใช่ อันนี้เจ็ดสิบเจ็ดสิบสามครับ แล้วก็ร้อยห้าสิบนะ เดี๋ยวจะ slow ให้ดูนะครับสำหรับใครที่ ดูไม่ทันนะครับ โดยรวมๆแล้วก็ปาไปเกือบ สองร้อยนะครับ สองร้อยเกือบสามร้อยทีเดียว โอเคครับ ต่อไปนะครับจะเป็น skill special นะครับ ถ้าสมมติว่าเราได้ ทั้งงะทั้งทั้งผลปีศาจนะครับ กุระกุระแล้วก็ได้เอ ได้อ่าได้เงาหนวดขาวหรือบีจิโตะมานะครับ มันจะเป็นเอ่อ skill ของเงาหนวดขาวก็จะพิเศษขึ้นนะครับ skill แต่ละ skill ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ลองท่า E แบบอ่าอันก่อนก่อนอันเก่าก่อนนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อ่า ผลปีศาจครับ อันนี้แบบนี้เลย ก็ระยะจะสั้นๆหน่อยนะครับ อันนี้ลองแบบ skill E แบบมีผลปีศาจอ่ากุระกุระนะครับ แบบนี้เลย ซึ่งมันใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็น่าจะนานกว่าด้วยนะครับ นิดหนึ่งนะ นิดหนึ่งนะแต่ใหญ่ขึ้นเยอะเลย เราลองใหม่ครับ อันนี้ครับ skill E นี่นะครับ ระยะก็ประมาณนี้นะ ตัวหนึ่งครับ ประมาณตัวละครเราพอดี แต่ถ้าเรามีผลปีศาจแล้วก็ประมาณนี้เลย ใหญ่มาก นี่นะครับ โอเคครับ ต่อไป skill R นะครับ ลองใช้อ่า skill R สลับตอนที่ยังไม่มีผลกุระนะครับ นี่เลย ลองใช้ดู นี่ครับ ยิงออกไปคลื่นแบบนี้นะ ส่วนนี้ครับ เดี๋ยวหนึ่งรอฮาคิมา นี่นะครับ skill R ตอนที่มีผลกุระกุระนะครับ นี้เลย ชาร์จไว้นะครับ ปล่อย แบบนี้เลย จะออกเป็นสามทางนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างเท่เลยทีเดียว เราจะเห็นความต่างได้อย่างชัดเจนแล้วนะครับ โอเนอร์เลย ประมาณนี้นะครับสำหรับผลกุระกุระนะครับ เป็นประมาณนี้เลย นี่ หล่อเท่ ว้าย บายประมาณนี้เลย